นี่อีกค่ะพี่น้อง นี่ ขูลง
Oh, I never see that before.
สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK 4289 นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ นี่ ดอกหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนล่ะคะ ขาเจ้าอยู่ทางไหน
Nice.
นี่ มาตรงนี้อีกค่ะพี่น้อง นี่ งามบ่ หม่องเก่า ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมขึ้นหลายกว่าเก่า นี่พี่น้อง ตกน้ำ ไม้ค้ำไว้ก่อนเด้อ อีกดอกหนึ่ง ทู โอ้ย ดอกน้อยก็แล้วเนาะ ได้เปิดเจ้าแล้ว โอ้ โอ้ย นี่เด้ งามๆ นี่ คุณ เสียงดึงขวกๆ เลย นี่ ตรงนี้อีก ตรงนี้ เอา ส่ำนี้ก็เอาละ ได้ขวดแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ ทางนี้อีก งามๆ นี่ นั่น หลายแล้วเด้อ <laughs> เดี๋ยวจั่งทำความสะอาดขา อีก แต่กำลังเก็บอยู่พุ่นน่ะ ถืกกินหัวไปแล้วนะ บ่เป็นหยัง แต่เบิ่งทรงอยู่ งามอยู่ นี่ เอา หัวถืกกินไปแล้ว เอา ขายังงามอยู่ เอาอยู่ เอาอยู่ ตัวนี้แมงแล้วบ่เอา เอาตะมุตะมินี่ นี่ โอ้ย หม่องนี้ถืกกินหลายเว้ย แมงหลาย เบิ่งนี่โหพี่น้อง ง้างง่าไม้ขึ้น ใบไม้ขึ้นนี่ สองพุ้นน่ะ นี่ นี่อีก ตรงนี้อีก นี่ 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 ขึ้นมา
Too many woodlice in there.
เก็บมาทำไมนี่ตั้งสามดอกเลย อาแปดอยู่นี่ อุ้ย น้ำตาฝรั่งถืกกระรอกกระแตกิน ยังอยู่
<laughs> Look at that one.
เอ๊ะ เอ๊ะ ขาใหญ่คัก มาเอาลูกสาวเจ้านี่ นอนเรียงกันใส่ลายอยู่นี่ โอ้ แหง
Oh, look.
มีลูกสาวพร้อม มันแห้ง
I never see them growing in soil before.
มันแห้ง มันขูลง
Anyway, never see that before.
งามๆ นี่ เอ้า ขาคือลงลึกแท้ ว้า ขายาวคัก เบิ่งบ่พี่น้อง ให้เลี้ยวเข้ามา ว่ามันใบไม้ เบิ่งคักๆ เพิ่นแม่นอันเห็ดค่ะพ่อพี่น้อง ดอกอย่างงามเลย ไป กระรอกกระแตเอาไปกินละครึ่งหนึ่ง แต่ว่ายังงามอยู่ เอาค่ะ เอาไปอบแห้ง เฮ็ดเป็นซุปเห็ด
There, one, two, four there. Four over there. Five.
ดอกนี้ ที่หากะสิ เอาดอกนี้วะนี่ ว้าย นี่ก็งามๆ อยู่ นี่ เอากัน นี่ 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 ตรงนี้ก็ได้พุ่นน่ะ ตัดมาละส่วนหนึ่ง นี่ เดี๋ยวยายตัดขาก่อนเด้อ บ่ต้องเบิ่งดอกตัดขา นี่ เอ้า กิ่งนี้จากยาย เอ้า <laughs> อยู่หั่นละ นี่ โอ้ ขึ้นมาไหมขาขาวๆ นี่ นั่น นี่ ขาขาวๆ อวบๆ นี่ ร้อน แต่ลิตนเจ้าแท้ เอาไปซะดอก นี่ เบิ่ง
Red and
บางคนเพิ่นก็กินเห็ดอันนี้ แต่ยายบ่กินเด้อ ยายย้าน
Poisoning.
เนี่ย นี่ นี่ บ่เอาเด้อ กินแต่เห็ดที่รู้จักเด้ ที่ชัวร์ๆ เด้ โอเค อันนี้ประเทศไข่มุก ดอกบักใหญ่เพอเพเวอยู่นี่ ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ยายเด้อจ้า ให้เข้ามาชมแล้วก็กดติดตาม แล้วก็ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง เงินทองเต็มถัง มีตังค์เต็มบ้าน มีเงินล้านเข้าบัญชี มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า